เรื่อยๆถ้า100จากวันนั้นที่เคยให้แม้ว่า
ก็คือจาก
ตอนนั้นที่มันมีปัญหาเรื่องนอนด้วยอะไรด้วยแล้วฉี่วันหนึ่งสี่รอบ
อืมอืมอืม อืมอืม
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ลงไปสัก30%แล้วนะเหลือสัก70-80แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อืม
จากเดิมก็คือมันถี่มากเลยจนเรารำคาญตัวเองอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าได้นอนแล้วได้หลับแบบหลับเยอะขึ้น
อ่า ก็คือได้หลับขึ้นได้ตื่นมา
สดชื่นแต่ปัญหาเรื่องฉี่นี่ไม่รู้สึกว่าทำให้ลำบากจิตใจแล้วรู้สึกว่าไม่
จากเดิม มันก็มีอยู่แต่น้อยลง
น้อยลง เรื่องฉี่เนาะ ฉี่น้อยลงโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ before after เฮียเดี๋ยวจะทำ before after นะคะเดี๋ยวดูกันนะคะว่ารอบสะดือนะวันที่เราวัดกันไปครั้งแรกนะคะก่อนเลยก่อนเข้าโปรแกรมเลยแต่ตอนนี้เฮียเหลือเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ถ้าไม่เห็นทรงเนี่ยลงไปเยอะมากนะคะเวลามา follow หนึ่งครั้งก็จะตกใจว่ารอบนี้เฮียเอาเสื้อ3ปีที่แล้วนะคะมาใส่ได้แล้วนะคะกับกางเกงชุดนี้เลยนะรอเลยไม่เหมือนหนุ่ม70 71นะคะจะบอกให้ตอนนี้เหลือประมาณอายุเซลล์ลดลงไปแล้ว25ปีนะคะไขมันเนี่ยลดลงไปแล้วเนี่ยประมาณ10กิโลกว่าเลย
รูไม่สองรูตรงนี้เลย
โอ้ยนี่ลงไปดูไหมเนี่ยนะคะนี่อาจจะต้องเปลี่ยนยกตู้นะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่แบบหล่อๆเลยคิดถึงตอนสมัยอายุ50พอไหม50นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวมาทำ before after นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เหมือน50เลยเนี่ย
นี่นะคะตอนนี้เหมือน 50นะคะ
จริงๆ พอเราผ่านมาเรารู้ไง
นี่ไงล่ะเราผ่านช่วง50มาแล้วนะคะเรารู้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะนี่กลับไปเรียกว่า reborn ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะจากที่เรียกว่าไม่ไหวแล้วฉันแย่แล้วฉันไม่ไหวฉันจะเดินไม่ไหวทรมานมากๆนี่เอาโค้ชด้วย
ไม่ที่สุดก็ขอขอบคุณโค้ชนะ ไม่รู้
นะคะโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกันได้ดูแลเฮียนะคะแล้วก็โกเก๋ด้วยนะคะที่แบบมีโอกาสได้แบบ
เอาแก่ด้วย
เถ้าแก่เก๋นะคะโกเก๋นี่เองนะคะว่าได้แบ่งปันสุขภาพดีๆนะคะให้เฮียด้วยนะคะก็ดีใจด้วยนะแต่รออีกทีคือเรื่องตรวจนะคะน้ำตาลอีกทีตามหมอที่หมอ follow เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
คนนี้เหลือร้อยกว่าแล้วนะ
วันเท่าไหร่เฮียถ่ายรูปไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเฮียส่งรูปให้แม่ดูนิดนึง จริงๆอยากได้รูปไหนเฮียดูหน่อย สะท้อนแสง
เมื่อเช้าเท่าไหร่
วันนี้นะคะเฮียส่งการบ้านแล้วนะคะนี่นะคะเมื่อเช้าวัดน้ำตาลนะคะ118นะคะนี่นะคะ118เมื่อเช้านี้นะคะตอนประมาณกี่โมงก็เฮียหลังตื่นนอนมา
ประมาณ7 โมง
7 โมงเช้านะคะอันนี้หลังตื่นนอนนะคะก็7 โมงเช้าเนี่ยวัดน้ำตาลนะคะ118แล้วนะคะดีใจด้วยนะคะเฮียนี่จะกลับมาเรียกว่าหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวแล้วนะคะแล้วก็สุขภาพดีแล้วนะคะ
ของแข็งแรงโ
ขอแข็งแรงเอาถ้ามันหนุ่มขึ้นดีไหมเฮียดีไหม
อันนี้ก็ถึงไปได้
อาจจะนะคะนี่นะสุดยอด
ของแข็งแรงดี
แข็งแรงแล้วก็กลับมาหนุ่มนะคะรับรองได้จะฟิตกว่าเดิมแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราดู before after กันนะคะ